จากเรื่องคราบน้ำมันกลางทะเลคราวนี้ตัดกลับไปที่คลิปฮะ
คลิปเหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ศุกร์ยี่สิบหกวันเกิดคุณทักษิณวันนั้นเองมีคนเอาคลิปโพสต์ขึ้น YouTube สาระของมันอ้างว่า
อืม
เอ่อเป็นคลิปของอัลกออิดะห์
ขู่ฆ่าพันตำรวจโททักษิณตามล่า
ประมาณนั้นไปกันที่คุณสุนัยผาสุขที่ปรึกษา
อืม
Human Rights Watch ประจำประเทศไทยฮะ
ประจำประเทศไทย สวัสดีค่ะ อาจารย์สุนัยคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์
โจ๊กหรือจริงฮะคลิปอัลกออิดะห์ขู่ฆ่าทักษิณฮะฟันธงเลยฮะ
อืม
ฟันธงมาถึงตอนนี้น่าจะโจ๊กฮะคงคงออกไปในนนออกไปในทางนั้นนะครับ
โจ๊กหรือจริง อ๋อเหรอคะ
น่าจะโจ๊กมีคนเมคขึ้น
อืม อืม อืม
ครับ
อืมอืม อืมแล้วคนที่เมคนี่คิดว่ากลุ่มไหนฮะต้องการอะไรฮะ
เป้าประสงค์
อันนี้อันนี้เดายากฮะ
อืม
ว่าว่าทำขึ้นมาทำไมคือคือมันมีความไม่เนียนในองค์ประกอบหลายๆเรื่องนะครับว่า
อืม อ๋อไม่เนียนคลิปนี้ไม่เนียนเหรอฮะ
อืม ตรงไหนที่บอกว่าไม่เนียนบ้างคะ
เรื่องของเรื่องของปากไม่ตรงกับไอ้ไอ้ไอ้เสียงที่ปล่อยออกมาบ้าง
คำคำพูด
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ
อืม
แต่เสียงเสียงคำพูดกับปากมันไม่ตรงมันไม่ซิงก์กันเหรอฮะ
เรื่องของ มันไม่ซิงค์ฮะมันไม่ซิงค์
อ๋อเหรอ
แล้วก็ เอ่อ เรื่องของเนื้อหาซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องที่ อยู่ในประเด็นความสนใจของกลุ่มสุดโต่งอย่างอัลไคด้านะครับ
อืม
อืม
คือถ้ามันเป็นเรื่องเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องมาตั้งแต่ตอนที่เกิดเกิดใหม่ๆเลยนะครับ
เออ หมายถึง
อืม
นี่คือประการที่หนึ่งแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดในภาคใต้ไทยเนี่ย
เหตุการณ์ เหตุการณ์กรือเซะ อืม
เรื่องที่เขาเจ็บแค้นจริงๆคือเรื่องตากใบมันไม่ใช่เรื่องกรือเซ
อ๋อ
เรื่องกรือ
อืม
ค่ะ
เซเนี่ยเขามองมันแปลไฟคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีอาวุธมาต่อสู้กันแล้วฝ่ายแบ่งแยกดินแดนเนี่ยถอยไปตั้งหลักในมัสยิดแล้วฝ่ายไทยก็ปราบในมัสยิดก็ตายไป
อ๋อไอ้เรื่อง
อืม
มันเป็นลักษณะนั้น
กือเซเขาไม่ติดใจแต่เขาติดใจตากใบอ๋อ
เรื่องตากใบ
คือตากใบนี่มันฆ่าฝ่ายเดียวไงฮะคืออีกฝ่าย
อืม
อ๋อ
หนึ่งเนี่ย
อืม
เข้าใจแล้ว
ฝ่ายคนฝ่ายมุสลิมเนี่ยมามือเปล่ามาชุมนุมแล้วเจ้า
อืม
ค่ะ
หน้าที่ไทยเนี่ยหนักมือมากเดี๋ยวเขาตายกันมากมายนะคืรับ
อ ม
ค่ะ
เรื่องนึกจะเจ็บใจมันคือเรื่องนั้น แล้วก็ถ้าเป็นการคับแค้นอะไรจริงหนึ่งก็คือควรจะต้องเกิดตั้งแต่เวลาที่เกิดเหตุสองเนี่ย
อืม ฮะ
เป้าในการก่อเหตุมันมันต้องไม่ใช่คุณทักษิณคนเดียวมันจะเป็นรัฐบาลไทยหรือประเทศไทยทั้งประเทศ
ครับ
อืมถ้าเป้าหมาย
นะครับ
ค่ะ แล้วการเชื่อมโยงใช้กลุ่มอัลกออิดะห์มาเป็นข้ออ้างตรงนี้เป้าประสงค์เพื่ออะไรยังไงคะ
คือเป้าประสงค์นี่ตอบไปได้จริงๆคุณหมอก็คือ
อืม
มันออกมามันผิดฝาผิดตัวไปหมดนะฮะแล้วออกมามันก็
อ๋อมันผิด
มามาจ้าเอาวันเกิดคุณทักษิณนอกจากว่าแบบจะทำให้เป็นวันเกิดที่ดูไม่มีความสุขไปหน่อยแต่
ฮะ
อ๋อดูเป็นเชื่อมโยงสถานการณ์
คุณทักษิณก็
ฮะ
มากไป
ฮะฮะแต่คุณ
ฮะ
อืม
ทักษิณแกก็รู้สึกว่าเขาเขาก็คงอ่านเกมออกนะคนส่วนมากก็จะมองว่ามัน
เออ
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องต้องกังวลวิตกกังวลอะไรมากคุณทักษิณก็
อืม
เหมือนกับสวนไปด้วยซ้ำว่าอ่ะ
อืม
ไม่เห็นกังวลก็บินไปดูไบเลยคือคุณทักษิณเนี่ยแกมีฐานอยู่หลายที่ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
คือ
ใช่
มันเกิดที่ฮ่องกงเสร็จไปปักกิ่งเสร็จมาฮ่องกง
อืม
อืม
ฮ่องกงเสร็จก็มาเจอเรื่องนี้ซึ่งถ้าเกิดแกควันนี้ดีฟอร์แล้วคงจะตั้งตั้งอยู่ที่ที่แกรู้สึกว่าสบายใจ
เช่น
เออ
ก็คือคงคงเป็นที่ฮ่องปักกิ่งหรือฮ่องกงอยู่ละแวกนั้นนี่
ปักกิ่งเป็นต้น อืม
เออ
ไม่บินไปตะวันออกกลางให้เห็นเลยไม่ได้วิตกทุกข์ร้อนอะไร
บินเข้าดูไบเลยอืม
อืมกลับละ
ครับ
อืมอืม
อืม
สงสัยจะแขกพาหุรัตน์มั้ง
คือมัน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 คือเห็นแล้วจนจนอึ้งนะว่ามาได้ยังไงมันออกมาแล้ว
ไม่ใช่แขกอัลกออิดะห์ฮะ อืม
อืม
แต่มาได้ยังไงมากกว่าแล้วก็
ครับ
คือถ้ามองว่าจะ ตอนนี้ทางหนึ่งเนี่ยทางพวกหน่วยข่าวกรองพวกความมั่นคงเนี่ยเขาเชื่อว่า
อืม
ปล่อยมาจากทาง หนึ่งคือบอกมาจากมาเลเซียอีกกระแสหนึ่งบอกว่าทำในตะวันออกกลาง
อืม
อืม
แต่ว่าไม่ว่าที่ทำที่ไหนก็ตามเนี่ยมันไม่มีอิมแพค
ไม่มีอิมแพค
ไม่มี Impact เลยเหรอคะ
ครับมันกลายเป็นข่าวครับผมมองว่าเป็นข่าวชวนหัว
อืมตลกตลก
ข่าวชวนหัว อืม
ฮะ
หยอกหยอก
ไอ้ที่บอกว่าจะตอกลิ่มไทยมาเลไอ้อะไรต่อมีอะไรนี่มันไม่มี Impact ขนาดนั้นนะ
มันมันไม่มีอิมแพคขนาดนั้นนะคือจะมองว่าเราจะทำให้ไทยกับมาเลเซียมาทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็ไม่ใช่นะครับ
อืม
อืม
คือทางฝ่ายทางการมาเลเซียเขาไม่คือมันไม่มีใครเต้นตามเรื่องนี้นอกจากแค่ว่า
อืม
อืม
ตอนนี้เราก็พยายามจะคาดเดาว่าหนึ่งเนี่ย
อืม
ใครคือเจาะจงว่าใครเป็นคนทำสองเนี่ยอย่างที่ที่ถามถามเมื่อสักครู่ว่า
ครับ ครับ ครับ
เราก็วัตถุประสงค์อะไรตัวนี้ก็คือสองจุดที่ต้องตอบแต่อิมแพคแต่มันมันไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับอืมเอ่อเป้าประสงค์นั้นต้องการแค่ก่อกวนหรือกวนอารมณ์เจ้าของวันเกิดเฉยๆอะไรประมาณ
อืม
คือคือตอนนี้เป้าเฉพาะหน้าที่เห็นเนี่ยนะครับผลเฉพาะหน้าเนี่ยคงออกไปในทางว่ากวนอารมณ์เจ้าของวันเกิดแต่เจ้าของวันเกิดเขาก็ไม่ไม่กระตุกนะครับกลายว่าพวกลูกน้องเจ้าของวันเกิดเนี่ยกระตุกมาก
นั้นเลยฮะ
กระตกแทน หวั่นเกรงแทน
จนแพ้ ฮะฮะฮะ
เออผมเห็นผมเห็นตำรวจคอมพิวเตอร์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคลิปนี้น่าจะจริงไม่ได้ตัดต่อน่าจะทำจากตะวันออกกลาง
อืม
ขอเวลาในการตรวจสอบเพิ่มเติมผมฟังแล้วผมก็งงเออทำไมรู้เร็วจังเออดีเหมือนกัน
อืม
อืม คือคือไอ้เรื่องไม่ได้ตัดต่อเนี่ยมันมันชัดว่ามันไม่ได้ตัดต่อคือคือคือมันมันก็คือคลิปคลิปคลิปของมันตัวจริงๆนะ
เออ
ที่ถ่ายมาเลยจริงๆอ่ะต้องการมาเผยแพร่
คือว่า คือ คือไม่ใช่เอาคลิปของเอาใครได้อย่างเช่นไปพูดอยู่ตามถ้ำตามหลืบอะไรแล้วก็
อืมอืม
มาดับเสียงเป็นเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยแล้วก็
อืม
อืม
คือเป็นลักษณะตัดต่อแต่นี่คือไอ้ไอ้เอา
อืมอืม
อัดคลิปเพื่อเผยแพร่
ติดตาสามสี่คนเนี่ยอัดอัดขึ้นมาโดยตรงเปิดหน้าอันหนึ่งปิดหน้าอันหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืม อืมตลก
อืม
แล้วก็แต่ว่ามันก็ก็แค่นั้นนะฮะเป็นหลักๆก็คือแค่นั้น
ดี ครับ ครับ
อืม
เอ่อเช้าวันนี้เองมีนักนักวิชาการบางสำนักบางคนก็ให้สัมภาษณ์นะครับผมผมผมก็ฟังตลอดเช้าด้วยความแปลกใจเล็กๆมีการเอ่อเอ่อเชื่อมโยงไปถึงเอ่อมุสลิมแถวแถวแอฟริกาเหนือ
อืม
ไหลเข้ามาอ่าอืมเอ่อก่อการมาก่อตัวอะไรกันแถวแถวภาคใต้ของเราภาคเหนือของมาเลเซียตั้งนานแล้วอะไรต่อมีอะไรเอ่อจะเกี่ยวหรือไม่อะไรประมาณนั้นมันมีอะไรเหรือฮะประเด็นเอ่อมุสลิมจากแอฟริกาเหนือมาแถวแถวเนี้ยฮะ
มุสลิม มันเชื่อมโยงยังไงคะมีไหมคะ
มันก็คือตัวพูดอย่างนี้ฮะว่า สองสามเขาขอแยกเป็นส่วนๆแล้วกันนะครับว่า
ครับ
มันเคยมีความสนใจและปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ
จากจากกลุ่มสุดโต่งนะครับ
อือหือ
หลายๆกลุ่มที่ปฏิบัติการอยู่นอกประเทศนะครับเป็นกลุ่มพูดง่ายๆก่อการร้ายสากลเนี่ย
อือหือ ครับ
กับสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ
พยายามจะเคาะประตูนะครับแทรกซึมเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยกรณีที่ชัดที่สุดก็คือกรณีฮัมบาลีนะครับ
ฮัม
ฮัมบา
ที่
บาลี
รีฮัมบารี
เป็นเป็นแกนนำของอัลไคของของเจมาอิสลามิยาซึ่งเชื่อม
ค่ะ
อ๋อกลุ่ม
โยงกับอัลไคด้านะครับ
กลุ่ม เจไอ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ใช่ อาร์เจ
อืม
ไอ ซึ่งพยายามจะเข้ามาก่อเหตุเป้าหมายก็คือ
อืม
ผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลที่อยู่ในประเทศไทยในขณะนั้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เสียรับ ก็คือไม่ได้รับการสนับสนุนจาก กลุ่มปฏิบัติการในจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ก็มาอาศัยฐานของตัวเองที่พอจะมีอยู่บ้างประปรายในในในเขตพื้นที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
กระโดดจากสิงคโปร์จากมาเลเซียเนี่ยเขามีฐานอยู่ในสิงคโปร์มาเลเซียกระโดดมาก่อเหตุพยายามจะก่อเหตุใน
ครับ
กรุงเทพ
อืม
นะครับแต่ก็เสียรับคือซี
ครับ
ไอ เอ ร่วมมือกับไทยจับแล้วหลังจากนั้นก็โดนเอาตัวไปกิตโมไปกวาตานาโม
ไปกุตาดาโมครับ
นะฮะก็ก็เป็นก็เป็นเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่อันหนึ่งแต่ว่ากลุ่มก่อเหตุในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยไม่เอาด้วย
อืม
อืม
มันก็บอกสงครามก็เลยสงคราม
อืม
กลุ่มก่อเหตุในจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาบอกเขาทำสงครามแบ่งแยกดินแดนกับรัฐไทย
อืมครับ
ส่วนพวกคุณนั้นสู้กับชาติตะวันตกสู้อะไรสู้ไปคนละสงครามกันนี่คือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ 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 ครับ
ประเด็นที่สอง กรณีปาระเบิดแล้วตกใส่เท้าตัวเองขาขาด คงจำกันได้นะฮะ
<laughs> สุขุมวิทสุขุมวิทจำได้จำได้
สุขุมวิทอันนั้นคือกลุ่มสุขุมวิทอันนั้นก็คือกลุ่มหนึ่งแต่นั่นก็เป็นคู่ขัดแย้งหลักก็คือระหว่าง
อืม
กลุ่มที่ไม่พอใจกับอิสราเอลพยายามจะใช้ประเทศไทยเป็นที่ก่อเหตุเพราะมันมีความหละหลวมก็มาก่อเหตุได้
อืม อืม
อืมค่ะ
อันนี้ก็นี่คือกลุ่มที่สอง
อืม
อันที่
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาสองกลุ่มเนี่ยนะ ก็ยังลากยังไงก็ยังลากไม่ถึงเอาใครได้คุณทักษิณ
ยังเชื่อมโยงไม่ได้
มันก็ไม่เกี่ยว
มันยังมัน
<laughs> ยังไม่
อืม
ยังไงก็
เกี่ยว
มันก็ไม่เกี่ยว
ลากมาไม่ถึงฮะมันลากมาไม่
อืม
ก็ไม่เกี่ยวอ่ะอืม
ถึงแล้วก็ มันมีมันมีหลายอย่างที่มันปิดฝาปิดตัวอย่างเรื่อง
อืม อืม
ฉากหลังอันนี้เหมือนเราพรมที่หลายๆบ้านก็มีกันคือคนที่เดินทางท่องเที่ยวบ่อยๆแล้วชอบซื้อพรมเนี่ย
อืม
ก็หยิบพรมหน้าตาอย่างเงี้ยเอามา
อืม
อืม
แปะเป็นฉากหลัง
อืมอืม
แล้วก็ของของของทางฝ่ายเวลาผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะเป็น ลักษณะพรมมันจะรุ่ยรุ่ยมันจะมันจะอลังอลังกว่านี้นะมันจะอลังนี่มันเป็นพรมเป็นเล็กๆที่ซื้อก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้
เอาเอา เอาเอาเอา โอเคถ้างั้นจบแบบโจ๊กๆแล้วกันคุณสุนัย
ครับก็ก็หวังว่ามันคงจะเป็นเช่นนั้นนะครับว่า
<laughs> ครับ
อืม
คงจะเป็นแค่เรื่องของการป่วนกันในทางการเมืองก่อนที่จะเข้าบรรยากาศว่า
อืม อืม อืม
สัปดาห์หน้าเนี่ยจะป่วนของจริงตอนนี้ก็คงมีอะไรอย่างเงี้ยปล่อยค่อยตอนนิดตอนหน่อยออกมาเรื่อยๆครับ
อืม อืมแล้วก็ไม่มีผลกระทบด้วย
อ๋อจน อ๋อฮะเป็นเป็นเป็นพิธีกรรมต้อนรับหนึ่งเมษาสี่เมษาเจ็ดเอ๊ะมันโทษนะหนึ่งสิงหา
รับ เปิดสภา
สี่ห้ากับสี่กรกฎาคม
เอ่อสี่สิงหาแล้วก็เจ็ดสิงหาประมาณนั้นนะนะฮะ
เจ็ดสิงหา
ครับครับแล้วก็หลักๆก็คือหวังว่ากลุ่มที่เป็นตัวจริงที่อยู่นอกประเทศพอเห็นเรื่องอย่างนี้เนี่ย
โอเค อืมอืม
เขาไม่เต้นไปด้วยก็หวังอย่างนั้นนะครับตอนนี้เนี่ย
อืม อืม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 
ถ้าเกิดจะมีอิมแพคที่น้อยนิดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นที่ว่าไปกระตุ้นให้กลุ่มต่างประเทศเนี่ยที่ของจริงเขามาสนใจเรื่องในประเทศไทยซึ่ง
ครับครับ ครับ อืม
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีตอบรับใดๆจาก
อืม
อัลไคดาตัวจริงที่อยู่นอกประเทศหรือพันธมิตรของอัลไคดาตัวจริงที่อยู่นอกประเทศครับ
อ่า
แล้วก็มาเลก็นิ่งอยู่นะฮะ
ยังเงียบอยู่ อืม
ก็เลยก็นิ่งครับผม
โอเคขอบคุณมากครับคุณสุนัยฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณสุนัยคะ
ครับผมครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
คุณสุนัยผาสุกนะคะ ที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch ประจำประเทศไทย
แม่ ตั้งใจ ตั้งใจว่าจะปิดรายการด้วยเสียงจากคลิปชวนหัวอย่างที่คุณสุนัยว่าแต่เวลาไม่พอฮะ
เป็นโจ๊ก